หอหีบ รอเรือ พอพาน
เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันฉันจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊
ดูครับเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำ
เดี๋ยวผมจะทำเพลงทิ้งไว้กลางทางให้เลยครับ
ฉันคาดโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงทิ้งไว้กลางทางให้เลยครับ
ครับเจ๊ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำนะครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
โอเค
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ฮัลโหลอืม ไม่รู้ทำเอง งอน คิดเอง
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
พี่เสกโลโซ
โอ๊ย
ดูดูดูฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนฟังก่อนให้ก่อนก่อน
เอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
ทำอะไรอยู่
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงเธออย่างของปั๊บโปเตโต้อยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนบังคับปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไปก็ได้
ไป ออกไป
ดีครับ
ตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครสร้อยนาคีกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ เอกขีปิปันทิตาโหติ ผู้หญิงก็เป็นบัณฑิตได้
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพการฉลองเทศกาลโฮลี่หรือเทศกาลสาดสีจัดขึ้นที่นครมุมไบของอินเดียนะครับปีนี้นับเป็นครั้งแรกที่กลับมาเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้นับตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ระบาดครับโดยตามความเชื่อของชาวฮินดูนั้นจะเป็นเหมือนการปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายและเตือนใจถึงชัยชนะของความดีเหนือความชั่วนอกจากนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิด้วยลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
ร้องทั้งวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สังคม สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิต มิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุข น่าอยู่ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
อืม
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร